ทำความรู้จักเหล่านักเรียนถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะ 3 4 ชื่ออะไรครับ
ไซโกเทนโอกาคุ
ชื่อเล่นล่ะ
ก็โอกาคุ
คุณเป็นนักเรียนประเภทไหนงั้นเหรอ
ไม่อยากเรียนอะ
วันเกิดล่ะ
ไม่บอก
อายุล่ะ
17นะ
เพศอะไรนะ
เพศชาย
สูงเท่าไหร่เหรอ
180
เรียนอยู่ห้องไหน
ห้องดี
จุดเด่นล่ะครับ
ฉันก็ว่าฉันหน้าตาดีนะ
ถามขนาดนี้ไหนโชว์ความสามารถหน่อยสิ
ไม่มีอะ
ไลฟ์ที่ไหนอ่ะ
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไรอ่ะ
สวัสดี
ตอนจากลาล่ะ โอชิมาร์กล่ะ
ไม่มีหรอก
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
ตามนี้แหละ
fan art ล่ะ
ก็ตามนี้แหละ
fan name ล่ะครับ
ไม่รู้จักอะ
สีที่ชอบล่ะ
สีชมพู
ของที่ชอบล่ะ
ชอบกีตาร์น่ะ
ความถนัดล่ะ
ร้องเพลงละมั้ง
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
รักนะหาบจุ๊บ
ชอบกินอะไรเหรอ
ขนมปังน่ะ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
ก็กาแฟ
ชอบเรียนวิชาไหน
ไม่ชอบ
ชอบคาบพละไหม
ไม่ชอบเลย
ชอบเล่นเกมไหน
เล่นทุกเกม
ชอบฟังเพลงอะไร
ฟังทุกเพลงแหละ
ไม่ชอบอะไร
ยากุซ่าเฮงซวยคนหนึ่ง
มีใครเป็นไอดอล
ไม่มีหรอก
ความฝันสูงสุดล่ะ
ฆ่ามันอะ
ท้ายนี้ก็ช่วยพูดอะไรหน่อยนะ
ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อยู่กับผมตั้งแต่ PSMP จนตอนนี้ ผมก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆให้ทุกคนชอบนะครับถ้าทุกคนไม่ชอบยังไงก็สามารถบอกกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม